เด็กชายบุญทวีเอาไม้ไปแจกเลยนะแจกแกะไม้บริการให้ญาติยาย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ครับผม ครับ เช้านี้ก็จะพาพี่น้องมาเข้าวัด ดูพี่น้องปู่ย่าตายายเขามาทำบุญวันออกพรรษาครับวันนี้ วันพระใหญ่ครับวันออกพรรษา มาดูพี่น้องว่าจะเยอะขนาดไหนครับ ไปดูไปดูครับพี่น้องไปดู โอ้ เยอะจริงๆเลยครับ พี่น้องดูรถ ญาติโยมพี่น้องมาทำบุญวัดบ้านหนองกงครับ มากจริงๆครับรถมันนี่โอ้ และบุญบารมีของ
หาชุดให้นายได้เด้อนะเดี๋ยวจะพานบุญกัน
เจ้าอาวาสวัดครับผม เป็น
ดีทางโอ้เราวิทำทางเลย
เจ้าอาวาสหนุ่มไฟแรง
โอ้ปีนี้มองหมายโยมเลย
หาได้สร้างอย่างเดียว ครับผม
เอาละ
โอ้
ถ้าที่บนบางใครนะก็
ญาติโยม เยอะมากจริง
ปวดงอมแงมเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ต้องวางเลยพี่ออกมาไหวฉันหน่อย
โอ้หลังจากฝนตกแรงเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ฝนตก เยอะมากโอ้ไปดูไปดู ให้ดูไอ้รถก่อนครับ ดูรถก่อน ดูรถ ญาติโยมมาทำบุญครับ
ไม่นี่
ทั้งฝนทั้งอันนี้เมื่อวาน ฝนแรงเลยครับโอ้ พี่น้องมาหลายจริงๆ
เอาเลย
หนึ่งสอง
จะได้ไหว้พระรับศีลก่อน
โอ้มาดี
วันนี้คอยฟัง
นักเสียงหน่อยแล้ววันนี้ไม่ก็
แม่ชีนะวันนี้
ฟังเบิด
รถ
รัตนาธรรม แม่ขาวของเราวันนี้รัตนาธรรม
ที่มา
คอยฟังหายใจไม่เนี่ยคุยาตยายมาหลายอย่างนี้
แต่วันนี้เอาวัน ไหว้พระเสร็จ
วัดเป็นวัด
รับศีลเสร็จก็วันพระระบาดกันเด้อนะ
ครับ
วันนี้วันสุดท้ายของพรรษา โยมมาหลายโยมได้ทำร่วมกัน ประชาอย่างนี้แต่เราตะวันยังไม่คืนเลยวันนี้เนาะมีธุระไปไหนเราวันนี้ โหลดเทศทดสอบโหลด
พี่น้องหลายครับพี่น้องหลายจริงๆครับโอ้ น่าดีใจน่าชื่นใจกับพระอาจารย์ครับ ไหน
หนึ่งสองสาม เทศทดสอบ เด็กทดสอบโลก ทางตัวช่วยยกเว้น ไมค์ก็ พังหลายตัวแหละ เด็กทดสอบโลก
โอ้ ปู่ย่าตายายมันหลายเดี๋ยวนี้
เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปจะได้กราบพระบูชาพระศีลทุกคนทุกคนจะกราบพุทธบูชากราบ ธรรมบูชากราบ
ท่านสุนันท์ครับท่านสุนันท์เข้าวัด
สังฆบูชากราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมัง มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปี
ผู้ช่วยหมู่12
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ทำบุญวันพระลงบาตรเสียก่อน
เดี๋ยวนี้วันใหญ่อ๋อสวดมนต์
สาธุวิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติทิยาสัพพทุกขวินาศายะพุทธังโพธมังคลังวิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติทิยาสัพพภัยขวินาศายะพุทธังโพธมังคลัง วิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติทิยาสัพพโรควินาศายะพุทธังโพธมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติภาหุงสหัสสมภินิมิตสามุทันตังคีเมกลังอุทิตโพรัสเสนมารังทานังทิธัมมวิธินาทิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรขมติโยติตัสสะปะระติงโครัมปนาลวะขมังขมาทาตยาคังคันติสุทันตวิธินาทิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคัจวรังอธิมัตตบุตังทาวากิจากรรมทเนวัตุทารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย มังคลานิโอเกตคาธรรมติหัตตสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังโกลิมาลวันตังอิทิปิสังขตมโนจิตวา นิกาตวานกาตมุทรังอิวะกัปปินิยาจินจายตุตวัจนังกนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมัติสัจจักวาตเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอภิอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานินันโทปนันทพุทธขังวิโพธังมหิทิมพุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตทิโตปะเทสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตจยมังคลานิทุคาติติพุทธเกนะสุทัสสะหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิทิภกาปิทานังญาณกเตนะวิธินาทิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตันทิอิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคัมมยนโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสาภะปะนินังโบเรตวาปารมี ทิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังกยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิทโยโหหิตยาตุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุมุตโตจตุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังละปทักขินังละมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเต ปาทักขิเน
สาธุ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำบุญวันพระวันพระก็ สุทินังวัตเม